ผมได้อะไรจากงานหนังสือบ้าง เดี๋ยวพาไปดู ใครกำลังหาหนังสืออ่านอยู่ save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลย เริ่มจากสำนักพิมพ์น้ำพุกันก่อนนะ ผมจัดมา 5 เล่มเลยอะมีมนุษย์พร้อมกิน เห็นเขาบอกว่าโหดมากนะเล่มนี้กับอยากให้ภาพนี้ไม่มีคนตุย เล็งมานานและได้อ่านสักที Ready Player One ผมเคยดูหนังแล้วก็ชอบมาก ก็เลยอยากลองอ่านเวอร์ชันนิยายดู The Fifth to Die ขาดตลาดไปนานเล่มเนี้ยพอ reprint มาก็รีบซื้อเลย ปริศนาห้องปิดตุยของฟาโรห์เนี่ยหน้าปกเด่นจัดๆแล้วคนป้ายยาเยอะมากด้วยนะ ต่อไปอาชญะรีเยนเล่มใหม่ของนักเขียนไทยพี่เบสกิติศักดิ์คงคา ผมอ่านเล่ม 1-3 แล้วโคตรชอบเลยนี่เล่ม 4 เพิ่งออกมาก็เลยรีบจัดมาเลยจะอ่านเป็นเล่มแรกเลยด้วย เล่มต่อไปแกนั่นแหละคิวกับไซโคพาธที่รักเห็นคนรีวิวกันว่าสนุกก็เลยอ่ะลองเอามาอ่านดูบ้างแล้วกัน เสียงกระซิบจากความมืด อันเนี้ยเขาบอกว่ามี 2 เล่มนะ แต่ว่าอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้มันไม่ต่อกันผมก็เลยจัดเล่มนี้มาก่อนเลมอนกับฆาตกรปีศาจเห็นหน้าปกเด่นมาเลยอะรีวิวก็ดีด้วยคนบอกหักมุมมากๆ พวกเราเคยอยู่ที่นี่หน้าปกหลอนมาเลยน่าจะตื่นเต้นระทึกใจนะ เป็นอีกเล่มที่ผมอยากอ่านมากๆเลยไม่รู้จะมีสุกี้น้ำหรือเปล่า เสียงเพรียกจากอาริแอดนี่เกี่ยวกับคนที่ติดอยู่ใต้ซากตึกเราต้องใช้โดรนช่วยให้เธอมีชีวิตรอดกลับไป เรื่องเล่าพิสดารของผู้รับสารแห่งแดนเหนือ อันเนี้ยเป็นเล่ม 2 นะ ผมอ่านเล่ม 1 แล้วชอบมาก ก็เลยจัดเล่มนี้มา สามีที่ฉันคิวกลับมาแล้วแค่ชื่อเรื่องก็หยุดให้ต้องหยิบใส่ถุงแล้วอะสิ่งที่สิงสู่เห็นบอกว่าเป็นรวมเรื่องสั้นผีญี่ปุ่นนะ ช่วงนี้อยากลองอ่านเรื่องผีๆดูบ้างไม่รู้ว่าจะไหวไหมเหมือนกันซูเล่ม 1 กับ 2 เขาขายแบบแพ็คชุดนะครับข้างในเนี่ยมี 2 เล่มเลย และเล่มสุดท้ายบ้านวิกลคนประหลาด 2 ภาคแรกทำไว้ดีมากสนุกอ่านง่าย ผลนี้ก็เลยจัดเล่ม 2 มาหนากว่าเดิมเยอะเลย อีก 4 เล่มที่เหลือเนี่ยจะเป็นมังงะคลาสสิกจากวิบูลย์กิจมีบากิกับอีกาอย่างละ 2 เล่ม เป็นเวอร์ชันพิมพ์ใหม่ที่เขาปรับปรุงขึ้นมาเยอะมาก ภาพชัดลายเส้นคมกระดาษ green leaf มีหน้าสีสีตรงตามต้นฉบับญี่ปุ่นด้วยโหสายสะสมแบบผมก็คือ love เลยอะงานหนังสือรอบเนี้ยสรุปโดนไปทั้งหมด 22 เล่มจุกๆเลยนะ นี่ขนาดเดินแค่วันเดียวอะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะซื้อเยอะขนาดนี้เหมือนกันสุดท้ายบานปลายเฉยเลย ใครจะไปเดินเล่นก็กด save คลิปนี้ไว้เป็นไกด์ก็ได้แล้วก็ไปลุยกันได้เลย งานเขามีถึง 19 ตุลาที่ศูนย์สิริกิติ์นะ แต่ว่าเตรียมใจไปดีๆล่ะ เพราะว่ากองดองมันงอกได้จริงๆ ยังไงอ่านเล่มไหนแล้วสนุกเดี๋ยวผมจะมารีวิวป้ายยาให้แล้วกันเนอะ